สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะ พี่มาแล้ว เมื่อกี้นี่ ผมเรียนลวงไปพุ่นผู้เดียว
อ๋อวัด
ไฟแดงน่ะฮะว่ามันวัดนั่นเพราะว่าหมุดมาลงไฟแดงกันปะ
นั่นแหละผมไปวัดนั่นแหละจีเวสจีเวสไปนั่นแหละผมรับไปนั่นแหละ
เออบัดนี้พอไปพุ่นหมูนี่เลี้ยวนี่หมด มันคอยแล่นไปไปกลับอยู่พุ่นของเกียรติพุ่นอ่ะกลับขึ้นมาหมูยังมาทันหอนนี่ยังไม่เอาพักกันจอดกันอยู่ไฟแดงพุ่นบ่เนี่ย
วัดยังไงก็ไม่เห็นรถไปทันนั่นแหละผมโง่แล้ว
นี่มิกเสียงบ่ตั้งไกลก็ได้มั้งตั้งซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ได้ดอกมั้งมันบ่เพราะว่าต้องเล่นแสงเล่นหยังให้เขาเด้ ส้นทั้งอันนั่น สารลูกพี่คือจอดไกลแท้ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยแดดเป็นแดดพี่น้องข่อย ตอนนี้สิเที่ยงแล้วพี่น้องอีกสิบนาทีเที่ยงพอดี ท่านมากับหนึ่งสองสามสี่ห้าชั่วโมง ห้าโมงแรงจะเสร็จไหมจะทันไหม คิวหายไปตั้งแต่พุ่นบ่าย บ่ายสามกับคิวที่สิลง เป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รถครัวมาแล้ว พอท่านได้กินข้าวเช้าอยู่เดี๋ยว นะค่ะลูกพี่กันลูกพี่ลงมาแล้ว ลูกพี่ ถ้าสมมุติว่า เวทีใหญ่อยู่หยากก่อนนี่ฟ้อหนาสิฮอดไส ครับ ไปย่างไปฟ้อหนาเราก็ย่างจากเวทีนี่มานี่มันฮอดไหลเพราะว่าเพิ่นสิไทยทำข้างหลัง เออฮอดหันเอาเจ้าย่างจากนี่มานี่ดูป่ะนี่ เออจากนี้มา ผมว่าต่อไม่แม่นบ่หินติ เออเอาเลย เอาเลยเพราะว่า นั่นอันนั้นสิเป็นเวทีคายอ้อเขาเจ้าสิลงทายทำอยู่หันสี่คูณสี่ เราใส่ใส่พื้นที่กล้องพื้นที่หยังแลนอยู่นี่ เนาะ สนเอาเข้ามานี่ นั่นละ เอาเลย พอยาฮอดก้อนหน้าติ ฮอดก้อนหน้าบ่ ก้อนได้ก็หนึ่งเจ้ายางฮอดใส่ก็ ว่าอันอันฟ้อน่ะ เขาสิได้ถอยอีกจักหน่อยบ่ซั่นน่ะ หรือสิเอา เครื่องปั่นไว้หั่นพอบ่วะคันคันฟ้อสี่ ห่านพระสี่เมตรแคบบ่ ห่านพระตั้งอยู่ต้นไม้น่ะ สี่เมตร ฮะ สี่คูณสี่ แคบบ่พื้นที่ด้านหลังคันเอาคันเขาถอยไปหารถเขาว่า แม่นบ่ เออคันสั้นถอยไปหารถเขาซั่น เออถอยเอาเอาเอาอัน อ่าสั้นอันจอ เจ้ารถบ่ต้องยับคันวางซั่น เนาะรถบ่ต้องยับยับยับแต่เวทีเขาขึ้นมา นี่ก็ได้เอารถความเอารถความต่อเลยซะเนาะ มันบ่ได้ใส่ได้หน่อยนั่นดอกเขาเรียนนั่นซื่อๆฉากนั่นซื่อๆเอายังไหม ระดมพลทันบ่ ประมาณสี่โมงเสร็จระบบเสร็จบ่ คิดว่าหรือสิใส่กำลังระดมพลบ่
ธรรมดานี่แหละครับ
เออ
ธรรมดาเสร็จเยอะ
เป็นไปได้ก็อยากให้เร่งให้แน่ว่าสั่น วันนี้สามชั่วโมงเสร็จได้ไหม ไม่มีทางเลยติ เอาเมื่อนั่นคือเฮ็ดได้อยู่บันยังก็บัน สายแก้วก็เฮ็ดได้อยู่ มามามา เอาผมได้พิกัดแล้วเอาเลย ตั้งได้เลย พิกัดผมได้แล้ว เออ ให้เขามาดูก่อน อันนั้นพี่ใหม่อยู่ไม่ใช่เหรอรองผู้เออผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับ อ่า
เพราะเดี๋ยวผิดโลผิดอะไรเขาผิดตำแหน่งเขายุ่งใช่ผมต้องย้ายครับผม
ยุ่งอีก
ของผมมันนิดเดียวเอง
เออ เดี๋ยวลูกพี่วางลูกพี่วางหินไว้ได้ไหม นั่นลูกพี่วางหินไว้ได้ไหม เอา ใส่ฟอใหญ่เด้ ใส่ฟอใหญ่เด้ป้าอ้วนเหมือนบ่ มามามา มันสิเลี้ยงมือทันบ่พี่น้องเที่ยงพอดีครับนี่ เฮ้อเฮ้อ รถหลังรถหลัง <laughs> มีหลอนฮะ ครับนู่นพญานาคใหญ่อยู่นั่นน่ะ เออ จ้า มองได้ได้เก่าเลยแม่พอจนนี่เป็นหลังเวทีเขาแล้วเอาเอาเอาอันมองมองห้องเจ้าเอาเขาไปในหลบหลบเขาไปต้นไม้นะ เอาฟากต้นไม้ต้นนั้นก็ได้ ทีมร่วมกับพี่น้อง นั่นได้ไหมนุ้ยเจ้าเจ้าเขามาต้นไทรย่อยนั่นน่ะ ฮะ เออ นู่น ได้ได้ได้ เอาคลิปนี้ไว้สมิสักก่อนพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง